ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำเนินโครงการสืบสานพระราชปณิธาน เพื่อสืบสานรักษาและต่อยอด พระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการช่วยเหลือแก้ปัญหาให้กับราษฎรในพื้นที่ห่างไกล เพื่อให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยวันนี้ที่โรงเรียนคุรุชนพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดยะลาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิสาทองคมนตรีเป็นประธานในพิธีพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎร โดยเชิญถุงยังชีพพระราชทานจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จำนวน 500 ชุด ไปมอบแก่ราษฎร มอบทุนการศึกษาพระราชทานต่อเนื่องจนสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีแก่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนคุรุชนพัฒนามอบพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ใช้คู่กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานต่างๆร่วมออกหน่วยอาทิหน่วยที่พระดาบทให้บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องซ่อมบำรุงเครื่องใช้ไฟฟ้าและคอมพิวเตอร์พร้อมร่วมกับหน่วยงานต่างๆให้บริการตัดผมฝังเข็มเพื่อสุขภาพจัดอบรมให้ความรู้การดูแลบำรุงรักษาเครื่องจักรกลทางการเกษตรและความรู้เรื่องดินพร้อมจัดหาทุนสนับสนุนด้านการศึกษาเพื่อมอบให้แก่โรงเรียนในพื้นที่ส่วนโรงพยาบาลรามาธิบดีจัดหน่วยแพทย์และหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่พระราชทานบริการตรวจสุขภาพและรักษาสำนักงานอัยการสูงสุดให้ความรู้และบริการปรึกษาด้านกฎหมาย